ช่วงนี้เสน่ห์แร๊ง!!! ระวังแฟนหึงคือราศีอะไรจะใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีที่เสน่ห์แรงเกินเบอร์คือ ราศีมีน ช่วงนี้เสน่ห์แรงทำให้คนเข้าหาคุณอยู่ตลอด ระวังคู่ครองไม่พอใจได้ เช็คดวงความรักทั้ง 12 ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665